สวัสดีค่ะ พิมพ์ใจเพชรพลาญชัยค่ะเสาร์วันที่เจ็ดมกราคมหกแปดค่ะกำลังสิเฮ็ดอาหารเช้าค่ะ ค่ะมื้อนี้กินเมนูแบบเบาๆท้องค่ะ เห็ดฟางกับเห็ดเอ่อขอนนะคะ ที่แกงใส่กัน สิใส่น้ำยานางจักหน่อยนะคะ เอ่อกะสิไปหาเบิ่งผักติ้วอยู่สวนเจ้าของนี่ล่ะปลูกไว้จักว่ามันสิทันได้โป่งไป แล้วก็สิมีผักขาน้ำค่ะค่ะกำลังมาหาเก็บผักไปใส่แกงเห็ดค่ะผักอีตูค่ะ ค่ะบักฮวงก็กำลังสิสุกค่ะ ค่ะตอนนี้พิมพ์ใจกะสิแกงเห็ดล่ะค่ะที่ซื้อมาเมื่อเช้านี่ค่ะ ใส่เห็ดลงไป พิมพ์ใจสิใส่น้ำยานางค่ะใส่น้ำยานาง ตอนนี้ เอ่อ ใส่เบิดพอดีเลยนะคะ น้ำยานาง เรา นี่ค่ะอาจสิว่าใส่หลายแค่พริกสองหน่วยกับเอ่อตะไคร้ ต้นหอม อาจจะไปข้างให้มันเดือดก่อนค่ะข้างให้มันเดือดเดือดจังสิปรุงค่ะปลาร้าพิมพ์ใจกับกองไว้ที่เรียบร้อยแล้วของตัวเองเฮ็ดนะคะ อันนี้แก้วค่ะพิมพ์ใจสิเฮ็ดแก้วที่เฮ็ดป่นน้ำค่ะข้างหนึ่งสิเฮ็ดแก้วข้างหนึ่งสิเฮ็ดป่น ผักที่ที่เตรียมไว้สิใส่ ผักขาหรือว่าชะอมค่ะสิใส่แค่ ผักขาหรือว่าชะอมแล้วก็ต้นหอมผักอีตูก็อยู่หน้าบ้านผักอยู่หน้าบ้านเบิดค่ะได้ซื้อแน่แต่เห็ดอันนี้ค่ะพี่น้องเอาให้ค่ะ บ่ได้ซื้อแต่พี่น้องให้ค่ะเดี๋ยวจักหน่อยพิมพ์ใจจังสิไปขัวดักแด้หรือว่าตัวหมอนบ้านเฮาค่ะบ่แม่นดักแด้หลวงดักแด้หลวงดักแด้ที่ใหญ่เขาเอิ้นดักแด้ใหญ่นั่นสิตัวใหญ่ค่ะอันนี้ดักแด้ตั้งแต่พ่อแต่แม่พิมพ์ใจเคยพาเฮ็ดนะคะเป็นตัวหมอนแล้วค่ะสาวออกมานี่ เส้นใยมันสิสวยที่สุดค่ะเพราะว่ามันเป็นตัวหมอนน้อยค่ะอ่าที่แต่กี้แม่พิมพ์ใจเคยเฮ็ดพิมพ์ใจหูจักดีอยู่ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็เตรียมมาข้างหม้อให้มันเดือดๆซะก่อนค่ะจังสิปรุงค่ะ ค่ะอันนี้มันก็สุกบ่ยากค่ะเพราะว่าบัดแต่น้ำยานางเดือดจักหน่อยค่ะเห็ดก็สุกแล้วค่ะ ค่ะถือกลิ่นหอมห่วยๆมาแล้วค่ะพี่น้องสุกแล้วค่ะ มาในขั้นตอนนี้พิมพ์ใจก็สิซิมมันจักหน่อยพอเอาน้ำปลาร้าลงไปแล้วค่ะ หืมสุดยอดเลยค่ะ เดี๋ยวพิมพ์ ใจสิใส่ขั้นตอนสุดท้ายก็สิใส่หอมค่ะ ทีนี้ใบหอมแล้วก็สิมีผักอีตูผัก ชะอมแค่นั้นล่ะค่ะ ค่ะตามปกติต้องใส่ผักติ้วน้ำค่ะตอนนี้ผักติ้วให้โป่งพิมพ์ใจสิบีบเอาในประกอบใส่จังหน่อยค่ะ เอ่อที่ว่าบ่เอาไอ้เปียกมันใส่มันสิแหล่ค่ะ เอาแต่ในมันใส่ อื้อหือสุดยอดค่ะ แซ่บครับ มาค่ะมากินข้าวกับพิมพ์ใจค่ะแกงเห็ดค่ะ มาค่ะมากินข้าวกับพิมพ์ใจค่ะมื้อนี้ ค่ะมื้อนี้ก็อาหารง่ายๆสบายๆท้องค่ะแกงเห็ดนะคะที่มีทั้งเห็ดฟางกับเห็ด ขอนขาวใส่กันเห็ดบดนั่นแหละค่ะแต่ว่าอันนี้มันเป็นเป็นเป็นเห็ดขอนขาว อันนี้ก็แจ่วบักกอกปูดองค่ะอันนี้บ่ทันได้ขั่วค่ะเดี๋ยวพิมพ์ใจเดี๋ยวไป ขั่วเอาใยมันออกก่อนค่ะค่ะหลังจากที่พิมพ์ใจกินข้าวอิ่มแล้วค่ะ อืมแฟนๆก็คอมเมนต์เข้ามาว่า อ่าขออยากสิฟังขาดรักห่มใจโอ้ตั้งแต่ปีพศเท่าไรพิมพ์ใจยังจำไว้ค่ะนานพอสมควรค่ะแต่ว่าแฟนๆจำได้ก็ถือว่าขอบคุณหลายๆนะคะที่แฟนๆ ติดตามค่ะ ฟังจักน้อยๆนึงก็แล้วกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพิมพ์ใจมีธุระไปอยู่ค่ะ ฝนหยาดสุดท้ายปลายฤดู สายลมพรังพรูหนาวลมห่มหนาว น้ำใจสาว ไรคู่ อยู่มามนมอง หญิงอื่นแต่งงานกันหลายคน ฉันคงยากจนไร้คนจะมอง มองหาใคร ไม่เห็นหน้า จะมาสู่ขอ หนาวลมล่องข้าวเมื่อคราวเหมัน เขาเกี่ยวข้าวกันมีคู่คราวครอ แต่ฉันนั้น ต้องควงแม่พอใจแสนปอ เมื่อมองเห็นคู่เขาอื่น หนาวอีกกี่ฝนน้อเรา ถึงจะสั่งเศร้ารักกันกำกืน คืนหนาวลม ตรมหนาวหน้า ขาดรักห่มใจ ขอบคุณค่ะ ฝนหยาดสุดท้ายปลายฤดู สายลมพรังพรูหนาวลมห่มหนาว น้ำใจสาว ไร้คู่ อยู่